สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่การสนทนาเจาะลึกของเราวันนี้นะครับ ดูเหมือนช่วงนี้ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ย มีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจอีกแล้ว โดยเฉพาะล่าสุดเนี่ยบรรยากาศค่อนข้างตึงเครียดเลยนะครับ ในการประชุมระหว่างประเทศที่เจนีวาสวิตเซอร์แลนด์ มีการกล่าวหากัน ค่อนข้างรุนแรงเหมือนกันระหว่างผู้แทนกัมพูชากับไทย
ใช่ค่ะ ก็เป็นประเด็นร้อนขึ้นมาเลยนะคะ ในการประชุมคณะกรรมการบริหารของ UNHCR หรือสำนักงานข้าหลวงใหญ่ผู้ลี้ภัยแห่งสหประชาชาติสมัยที่ 76 นี่เอง คือต้นเรื่องมันมาจากข้อกล่าวหาเรื่องปัญหาชายแดน แล้วมันก็ลามไปถึงประเด็นสิทธิมนุษยชนด้วย
ครับ ซึ่งข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ ก็คือเอามาจากรายงานแล้วก็ถ้อยแถลงต่างๆ ที่เกิดขึ้นในที่ประชุมนั้นจริง ๆ เลยนะครับ ไม่ได้เอามาจากที่อื่น
ค่ะ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือพยายามจะทำความเข้าใจข้อโต้แย้ง หรือมุมมองหลักๆ ของทั้งสองฝ่าย ตามข้อมูลที่เขาเสนอในเวที UNHCR นะคะเราก็จะพยายามนำเสนอแบบตรงไปตรงมาไม่ตัดสินไม่เข้าข้างใครเป็นพิเศษนะคะ เพื่อให้เห็นภาพรวมว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
ดีเลยครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่จุดเริ่มต้นเลยที่ประชุม UNHCR เนี่ยทางฝั่งกัมพูชา เขาเปิดประเด็นนี้ขึ้นมายังไงครับ ใครเป็นคนพูดแล้วเนื้อหาหลักๆ ว่ายังไงบ้าง
ค่ะ ก็คือในการประชุม UNHCR สมัยที่ 76 ที่เจนีวาเนี่ยแหละค่ะ ผู้แทนถาวรกัมพูชาประจำสหประชาชาติที่เจนีวา คือนายดาราอิน ท่านเป็นคนกล่าวถ้อยแถลงเองเลยค่ะ แล้วเนื้อหาเนี่ยคือกล่าวหาไทยแลนด์แบบว่าหนักหน่วงหลายประเด็นเลย
โห หนักหน่วงเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ประเด็นแรกเลยนะคะ เขาอ้างว่าไทยละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศ ทั้งกฎบัตรสหประชาชาติ แล้วก็อนุสัญญาเจนีวา โดยเฉพาะข้อที่ห้ามใช้กำลังบังคับย้ายพลเรือน ห้ามทำลายทรัพย์สินพลเรือน แล้วก็การลงโทษแบบเหมารวมที่เรียกว่า collective punishment นะคะ
อือหือ
แล้วเขาก็เจาะจงพื้นที่ด้วยนะคะ บอกว่าเป็นบริเวณชายแดนจังหวัดสระแก้ว กล่าวหาว่าทหารไทยเนี่ยไปคุกคาม ขับไล่แล้วก็รุกล้ำเข้าไปในดินแดนที่กัมพูชาเขาอ้างสิทธิ์อยู่ มีการทำลายบ้านเรือน ทำลายวัดเจดีย์แล้วก็บอกว่าเป็นการกระทำที่เหมือนปิดปากชุมชนที่เขาเคยอยู่อย่างสงบสุขมาก่อน
ครับ แล้วเรื่องชุมชนนี่เขาว่ายังไงต่อนะครับ
จุดที่น่าสนใจนะคะ คือเขาเน้นย้ำว่าชุมชนที่ได้รับผลกระทบเนี่ยเป็นชุมชนที่อาศัยอยู่ตรงนั้นมานานแล้วใช้คำว่าหลายชั่วอายุคนเลยนะคะ แล้วการกระทำของไทยที่เขากล่าวหาเนี่ยทำให้คนกลุ่มนี้ซึ่งมีทั้งพระครูแล้วก็เด็กๆด้วย ต้องกลายเป็นผู้พลัดถิ่น แบบว่าชั่วข้ามคืนเลย
โอ้โห ฟังดูร้ายแรงมากนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วกัมพูชาก็บอกด้วยว่าที่ผ่านมาเนี่ยฝ่ายเขาพยายามอย่างมากที่จะอดทนอดกลั้น ยับยั้งชั่งใจ เคารพกฎหมายระหว่างประเทศ ยึดหลักมนุษยธรรม แต่เขาก็ประกาศจุดยืนชัดเจนนะคะว่าจะไม่ยอมจำนนต่อสิ่งที่เขาเรียกว่าการรุกรานหรือ aggression จากไทย แล้วก็เลยเรียกร้องให้ประชาคมโลกช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมอย่างเร่งด่วนให้กับคนที่ได้รับผลกระทบด้วยค่ะ
การใช้คำว่าหลายชั่วอายุคน แล้วก็การรุกรานเนี่ย มันตอกย้ำให้ข้อกล่าวหามันดูรุนแรงขึ้นไปอีกนะครับ แล้วการที่เขาเลือกใช้เวที UNHCR ซึ่งปกติเน้นเรื่องผู้ลี้ภัย เรื่องมนุษยธรรมเนี่ย มาพูดเรื่องข้อพิพาทชายแดน การละเมิดสิทธิ์แบบนี้ มันมีความหมายอะไรพิเศษไหมครับ หรือว่าเป็นกลยุทธ์ที่ใช้กันบ่อยๆ ในเวทีระหว่างประเทศ
เป็นข้อสังเกตที่ดีเลยค่ะ คือการเลือกเวที UNHCR เนี่ยอาจจะมองได้ว่า เป็นความพยายามที่จะดึงความสนใจของนานาชาติ มาที่ประเด็นด้านมนุษยธรรมโดยตรงเลย เพราะมันเป็นภารกิจหลักขององค์กรนี้อยู่แล้วใช่ไหมคะ การใช้คำพูดที่สื่อถึงความเดือดร้อนของพลเรือน ผู้หญิง เด็ก พระสงฆ์ การพลัดถิ่น มันย่อมสร้างผลกระทบทางความรู้สึกได้มากกว่าการพูดเรื่องเขตแดนเฉยๆ ก็อาจจะเป็นความพยายามสร้างแรงกดดันให้ไทยผ่านองค์กรระหว่างประเทศ หรืออาจจะสะท้อนว่ากัมพูชาอาจจะไม่พอใจช่องทางการคุยกันแบบสองฝ่ายที่มีอยู่ ก็เลยเลือกใช้เวทีสากลเป็นอีกช่องทางหนึ่งในการสื่อสารข้อเรียกร้องของเขาค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือเลือกเวทีให้มันสอดคล้องกับเนื้อหาที่อยากจะสื่อในมุมมนุษยธรรมนั่นเอง ทีนี้พอโดนกล่าวหาหนักขนาดนี้ ฝ่ายไทยเราตอบโต้ยังไงบ้างครับ รอนานไหมก่อนจะชี้แจง
ไม่นานเลยค่ะ ทางไทยโดยคุณปรารถนาดิษยทัตท่านเป็นรองผู้แทนถาวรไทยที่เจนีวาตอนนั้นนะคะ ก็ใช้สิทธิ์ในการตอบ หรือที่เรียกว่า right of reply ทันทีเลยค่ะในที่ประชุม
อ๋อ right of reply
ใช่ค่ะ ซึ่งกลไก right of reply เนี่ยเป็นสิทธิ์สำคัญในเวทีระหว่างประเทศนะคะ ที่เปิดโอกาสให้รัฐที่ถูกพาดพิงหรือถูกกล่าวหาเนี่ยสามารถชี้แจงข้อเท็จจริง หรือแสดงจุดยืนของตัวเองได้ทันทีเลย เพื่อไม่ให้ข้อมูลที่อาจจะคลาดเคลื่อน ถูกเสนออยู่ฝ่ายเดียว
ครับ เป็นการตอบสนองที่เร็วมาก แสดงว่าไทยก็คงเตรียมตัวเตรียมข้อมูลมาระดับหนึ่งเหมือนกัน แล้วเนื้อหาที่ไทยชี้แจงไปมีอะไรบ้างครับ โต้แย้งประเด็นของกัมพูชายังไง
ค่ะ การชี้แจงของไทยก็ครอบคลุมหลายมิติเหมือนกันค่ะ ประเด็นแรกเลยที่ไทยหยิบขึ้นมาคือเรื่องความเหมาะสมของเวที ไทยชี้ว่าภารกิจหลักของการประชุม UNHCR เนี่ยคือเรื่องนโยบาย งบประมาณ การช่วยเหลือผู้ลี้ภัยทั่วโลก ไม่ใช่เวทีสำหรับมาคุยแก้ปัญหาข้อพิพาททวิภาคีเรื่องเขตแดน ซึ่งไทยมองว่าเรื่องแบบนี้ควรไปคุยกันผ่านกลไกความร่วมมือที่มีอยู่แล้วระหว่างสองประเทศมากกว่า
กลไกที่ว่านี่คือพวก JBC อะไรพวกนั้นเหรอครับ
ใช่ค่ะ อย่างเช่น คณะกรรมาธิการเขตแดนร่วม หรือ JBC Joint Boundary Commission ที่รับผิดชอบเรื่องปักปันเขตแดนโดยตรง หรือคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาค RBC แล้วก็คณะกรรมการชายแดนทั่วไป GBC ที่เขาเน้นประสานงานดูแลความสงบเรียบร้อยตามชายแดน ไทยก็มองว่าช่องทางพวกนี้แหละ คือเวทีที่ควรจะคุยกันเรื่องนี้
ครับครับ แล้วประเด็นอื่นๆล่ะครับ
ออกนะคะ ไทยปฏิเสธข้อกล่าวหาของกัมพูชาทั้งหมดเลย บอกว่าเป็นข้อกล่าวหาที่เป็นเท็จบิดเบือน แล้วก็ไม่มีข้อมูลสนับสนุนข้อเท็จจริงเลย ตามข่าวเนี่ยมีการใช้คำที่ค่อนข้างแรงเหมือนกันนะคะว่า เป็นการโกหก fabrications เลยทีเดียว
โหก็แรงมาแรงกลับเหมือนกันนะครับ
ค่ะ แล้วประเด็นที่ 3 เรื่องสถานที่เกิดเหตุ ไทยก็ยืนยันหนักแน่นเลยค่ะว่า พื้นที่ที่กัมพูชาพูดถึงเนี่ยคือแถวบ้านหนองจาน บ้านหนองย่าแก้ว มันอยู่ในเขตอำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้ว ซึ่งเป็นอธิปไตยเป็นดินแดนของประเทศไทยชัดเจน
อือฮึ
ประเด็นที่ 4 อันนี้สำคัญมาก คือเรื่องบริบททางประวัติศาสตร์ ไทยอธิบายย้อนไปเลยค่ะ ตั้งแต่ช่วงทศวรรษ 1970 ที่ไทยเคยให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมกับชาวกัมพูชาเป็นแสนๆคนเลยนะคะ ที่หนีสงครามกลางเมืองเข้ามา มีการตั้งศูนย์พักพิงชั่วคราวหลายแห่งตามแนวชายแดน ซึ่งคนที่อยู่ในศูนย์เนี่ยก็ได้รับการดูแลแล้วก็ผ่านการคัดกรองโดย UNHCR เองด้วยซ้ำเพื่อรอส่งต่อไปประเทศที่ 3 หรือรอเดินทางกลับกัมพูชา
ครับ จำได้ว่ามีศูนย์ใหญ่ ๆ หลายที่เลยตอนนั้น
ใช่ค่ะ แต่ไทยชี้ว่าพอความขัดแย้งในกัมพูชาจบลงประมาณทศวรรษ 1980 แล้วศูนย์พักพิงปิดตัวไปเนี่ย มันยังมีชาวกัมพูชาบางส่วนที่ไม่ได้กลับประเทศ หรือไม่ได้ไปประเทศที่ 3 แต่ยังอยู่ในพื้นที่ชายแดนฝั่งไทย แล้วก็ค่อยๆ ขยายการตั้งถิ่นฐาน รุกล้ำเข้ามาในดินแดนไทยมากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งเรื่องนี้ไทยบอกว่าได้ประท้วงไปทางรัฐบาลกัมพูชาหลายครั้งแล้ว แต่ก็ไม่เคยได้รับการตอบสนองหรือการแก้ไขอย่างจริงจังจากฝั่งกัมพูชาเลย
อ๋อ คือมีประเด็นเรื่องการรุกล้ำมาก่อนหน้านี้แล้ว
ตามที่ไทยชี้แจงนะคะ แล้วก็ประเด็นที่ 5 เป็นเรื่องสถานการณ์ปัจจุบัน ไทยกล่าวหาว่าเมื่อเร็วๆนี้ มีความพยายามยั่วยุจากฝั่งกัมพูชา โดยอ้างว่าทหารกัมพูชาเนี่ยให้การสนับสนุนพลเรือนชาวกัมพูชา ซึ่งมีทั้งเด็ก ผู้หญิง พระสงฆ์เข้ามาในพื้นที่พิพาทเพื่อมายั่วยุเจ้าหน้าที่ฝ่ายไทย เจตนาคือต้องการสร้างความตึงเครียดตามแนวชายแดน
อืม
และประเด็นสุดท้ายค่ะ คือข้อโต้แย้งทางกฎหมาย ไทยมองว่าการกระทำของกัมพูชาทั้งการรุกล้ำทั้งการมากล่าวหาในเวทีระหว่างประเทศเนี่ย ถือเป็นการละเมิดอธิปไตยแล้วก็กฎหมายภายในของไทยอย่างร้ายแรง แล้วก็ยังเป็นการละเมิดพันธกรณีที่กัมพูชามีภายใต้กรอบความร่วมมือทวีภาคีต่างๆ ที่เคยตกลงกับไทยไว้ นอกจากนั้นไทยยังชี้ด้วยว่าการกระทำแบบนี้มันสะท้อนความล้มเหลวของกัมพูชาเอง ในการปฏิบัติตามพันธกรณีภายใต้อนุสัญญาระหว่างประเทศด้านสิทธิมนุษยชน แล้วก็อนุสัญญาเจนีวา ฉบับที่ 4 ที่เกี่ยวกับพลเรือนในภาวะสงครามด้วยค่ะ
โอ้โห นี่คือตอบโต้แบบละเอียดมาก ไล่มาตั้งแต่เรื่องความเหมาะสมของเวที ข้อเท็จจริงทางภูมิศาสตร์ ประวัติศาสตร์ แล้วก็ข้อกฎหมายเลย การที่ไทยยกเรื่องการให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมในอดีตขึ้นมาด้วยเนี่ย มันเป็นแค่การให้ข้อมูลเบื้องหลัง หรือว่ามันมีนัยยะอะไรแฝงอยู่ไหมครับ เรื่องความสัมพันธ์หรือความรู้สึกอะไรแบบเนี้ยอย่างที่คุณปรารถนาใช้คำว่า การดำเนินการของไทยตั้งอยู่บนพื้นฐานของขนบธรรมเนียมด้านมนุษยธรรมที่มีมายาวนานของไทยอะไรแบบเนี้ย
การอ้างถึงประวัติศาสตร์ การให้ความช่วยเหลือเนี่ยมันก็มีหลายมิติอยู่ค่ะ แน่นอนส่วนหนึ่งก็คือให้ข้อมูลบริบทว่าพื้นที่นี้มันมีความเป็นมายังไง ไทยเคยมีบทบาทอะไรในอดีต แต่ในทางการทูตนะคะ การพูดถึงบุญคุณ หรือความช่วยเหลือในอดีตเนี่ยก็อาจจะเป็นการส่งสัญญาณบางอย่างได้เหมือนกัน อาจจะเน้นย้ำถึงความสัมพันธ์แบบเพื่อนบ้านที่เคยช่วยกันมา แล้วก็อาจจะแฝงความรู้สึก ผิดหวัง หรือตั้งคำถามนิดๆว่า เอ๊ะ ทำไมความช่วยเหลือ ความปรารถนาดีในอดีต มันถึงถูกตอบแทนด้วยการกระทำหรือข้อกล่าวหาแบบนี้ในปัจจุบัน ซึ่งมันก็เชื่อมโยงกับที่ไทยเคยพูดทำนองว่าไม่ควรถูกตอบแทนในลักษณะนี้ ในบริบทอื่น ๆ เกี่ยวกับความช่วยเหลือที่ไทยให้กัมพูชาหลังสงครามสงบด้วยนะคะ คือเป็นการสร้างกรอบให้มองว่าไทยเนี่ยเป็นฝ่ายที่ปฏิบัติตามหลักมนุษยธรรมมาตลอดนะ
น่าสนใจครับ เป็นการใช้ประวัติศาสตร์มาช่วยเสริมจุดยืนในปัจจุบัน ทีนี้นอกจากเรื่องพื้นที่เรื่องการละเมิดสิทธิ์แล้ว มันมีอีกประเด็นที่ถูกยกขึ้นมา คือเรื่องเชลยศึกชาวกัมพูชา 18 คน ที่ไทยควบคุมตัวไว้อยู่ อันนี้ทางไทยเขาชี้แจงว่ายังไงครับ
บอกว่าบุคคลเหล่านี้ถูกจับกุมระหว่างการปะทะกันทางทหาร ซึ่งไทยยืนยันว่าเป็นผลมาจากการที่ฝ่ายกัมพูชาเป็นฝ่ายเริ่มสู้รบก่อน
อ๋อ ไทยบอกว่ากัมพูชาเริ่มก่อน
ใช่ค่ะ ตามคำชี้แจงของไทยนะคะ แล้วไทยก็เน้นย้ำว่าเชลยศึกทุกคนเนี่ยได้รับการดูแลอย่างดีตามหลักมนุษยธรรมสากล สอดคล้องกับอนุสัญญาเจนีวา ซึ่งเรื่องนี้คณะกรรมการกาชาดระหว่างประเทศ หรือ IRCC ที่เป็นองค์กรกลางเนี่ยก็ได้เข้ามาเยี่ยม แล้วตรวจสอบสภาพความเป็นอยู่แล้ว แล้วก็ไม่พบปัญหาอะไร
ครับครับ มี IRCC รับรอง
ค่ะ แล้วไทยก็ยังอำนวยความสะดวกให้เชลยศึกติดต่อครอบครัวได้ด้วย ส่วนเหตุผลที่ยังควบคุมตัวไว้อยู่เนี่ย ไทยชี้แจงว่าเป็นมาตรการที่จำเป็น เพื่อป้องกันไม่ให้คนเหล่านี้ถูกส่งกลับไปรบได้อีก ซึ่งอาจจะทำให้สถานการณ์มันตึงเครียดขึ้นไปอีก
อืมหืมเป็นมาตรการป้องกัน
ความขัดแย้งชายแดนมันคลี่คลายมันจบลงเนี่ยเชลยศึกทุกคนจะได้รับอิสรภาพ ส่งตัวกลับกัมพูชาแน่นอน โดยตลอดกระบวนการนี้ไทยย้ำว่าได้ปฏิบัติตามพันธกรณีกฎกติกาสากลที่เกี่ยวข้องทุกอย่างค่ะ
การชี้แจงเรื่องดูแลเชลยศึกดี ให้ ICRC เข้าถึงได้ นี่ก็ดูเหมือนเป็นการแสดงความโปร่งใสนะครับ ปฏิบัติตามมาตรฐานสากล แต่การที่ยังคุมตัวไว้ โดยอ้างว่าป้องกันการกลับไปรบใหม่ ก็อาจจะเป็นประเด็นที่อีกฝ่ายหยิบมาโต้แย้งได้เหมือนกัน ทีนี้ถ้ามองภาพรวมทั้งหมดเลย การที่เรื่องขัดแย้งชายแดน ถูกเอามาขยายผลในเวทีระดับโลกอย่าง UNHCR แบบนี้ มันส่งผลกระทบยังไงบ้างครับ ต่อความพยายามในการแก้ปัญหาระหว่างสองประเทศโดยตรง
นี่เป็นคำถามสำคัญเลยค่ะ การนำข้อพิพาททวีภาคีขึ้นสู่เวทีระหว่างประเทศแบบนี้ มันมีทั้งผลดีผลเสียนะคะ ในมุมของแต่ละฝ่าย ฝ่ายที่หยิบขึ้นมาก็อาจจะหวังผลในการสร้างแรงกดดัน ดึงความสนใจหรือทำให้ประเด็นของตัวเองดูน่าเชื่อถือในระดับสากล แต่ในขณะเดียวกันมันก็อาจจะทำให้บรรยากาศความสัมพันธ์สองฝ่ายมันตึงเครียดมากขึ้น ลดความไว้เนื้อเชื่อใจกัน แล้วก็ทำให้การเจรจาผ่านกลไกปกติที่มีอยู่มันยากขึ้นไปอีก
ทำให้คุยกันยากขึ้น
ใช่ค่ะ การที่ทั้งสองฝ่ายต่างก็กล่าวหากันแรงๆ แล้วก็นำเสนอความจริงในมุมของตัวเองที่มันต่างกันสุดขั้วเลยในเวทีสาธารณะระดับโลกเนี่ย มันยิ่งตอกย้ำให้เห็นความไม่ลงรอยกันที่มันลึกซึ้งอยู่แล้ว แล้วอาจจะทำให้การหาจุดร่วมหรือการประนีประนอมกัน มันทำได้ลำบากกว่าเดิม เพราะพอจุดยืนมันถูกประกาศออกไปในระดับสากลแล้วเนี่ย การจะถอยหรือปรับท่าที ก็อาจจะถูกมองว่าเป็นการเสียหน้าได้
ครับ เข้าใจเลย
แล้วอย่างที่พูดไปตอนต้นนะคะ การใช้เวทีระหว่างประเทศแบบนี้ มันไม่ใช่ครั้งแรก มีรายงานว่าเคยเกิดเหตุการณ์คล้ายๆกันนี้ ในการประชุมสมัชชาใหญ่ UN ที่นิวยอร์กมาแล้วด้วย แล้วครั้งนั้นทูตไทยก็ใช้สิทธิ์ตอบโต้ไปเหมือนกัน การที่มันเกิดซ้ำๆแบบนี้ อาจจะบ่งชี้ถึงปัญหาเชิงโครงสร้างในกลไกการเจรจาทวิภาคีเอง หรืออาจจะเป็นยุทธศาสตร์ทางการทูตที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง หรือทั้งสองฝ่ายเลือกใช้เพื่อเป้าหมายบางอย่าง นอกเหนือจากการแก้ปัญหาเขตแดนโดยตรงก็ได้ค่ะ
พอฟังแบบนี้แล้วมันชัดขึ้นเยอะเลยครับ ว่าสถานการณ์นี้มันซับซ้อนกว่าแค่เรื่องเถียงกันเรื่องเขตแดนจริง ๆ มันมีเรื่องประวัติศาสตร์ ความทรงจำการตีความกฎหมาย การเมืองภายใน ยุทธศาสตร์การทูตระหว่างประเทศเข้ามาเกี่ยวหมดเลย เรื่องเล่าของแต่ละฝ่ายนี่มันต่างกันจริง ๆ ต่างกันมากๆ จนยากจะหาจุดร่วมง่าย ๆ เลยนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วทั้งหมดนี้ถ้าให้ลองสังเคราะห์ดูมันบอกอะไรเราเกี่ยวกับแนวทางการจัดการปัญหา หรือว่าธรรมชาติของความสัมพันธ์ไทยกัมพูชาในปัจจุบันครับ
สิ่งที่มันสะท้อนออกมาอย่างชัดเจนเลยนะคะ ก็คือประเด็นเรื่องเขตแดนเนี่ยมันยังคงเป็นเหมือนระเบิดเวลา ที่พร้อมจะปะทุขึ้นมาได้เสมอเลยในความสัมพันธ์ไทยกัมพูชา ถึงแม้ว่าภาพรวมจะดูเหมือนมีความร่วมมือกันในด้านอื่น ๆ ก็ตาม การขาดความไว้วางใจในกลไกทวิภาคีที่มีอยู่ ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกจริง ๆ หรือเป็นแค่ข้ออ้างเชิงยุทธศาสตร์ก็ตามนะคะ มันผลักดันให้มีการใช้เวทีระหว่างประเทศเข้ามาเป็นเครื่องมือ ซึ่งก็อาจจะยิ่งทำให้ปัญหามันยืดเยื้อแล้วก็ซับซ้อนขึ้นไปอีก
ครับ
อีกประเด็นที่น่าสนใจนะคะ คือการที่ทั้งสองฝ่ายต่างก็หยิบยกหลักการสากลขึ้นมาอ้าง ทั้งกฎหมายระหว่างประเทศ ทั้งหลักมนุษยธรรม มาสนับสนุนข้ออ้างตัวเอง แต่กลับนำเสนอข้อเท็จจริง บริบทที่มันขัดแย้งกันอย่างสิ้นเชิงเลย อันนี้เป็นความท้าทายมากๆ ในการที่จะหาข้อยุติที่เป็นกลางเป็นที่ยอมรับ เพราะแม้แต่ข้อเท็จจริงพื้นฐานมันก็ยังเถียงกันอยู่เลย มันทำให้กระบวนการตรวจสอบพิสูจน์ความจริงมันทำได้ยากมาก โดยเฉพาะพอเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ การอ้างสิทธิ์ที่สืบทอดกันมา
ครับ การปะทะคารมในเวที UNHCR ครั้งนี้ก็เป็นอีกฉากหนึ่งนะครับ ที่สะท้อนความซับซ้อน ความเปราะบางของปัญหาชายแดนไทยกัมพูชา ซึ่งก็ยังต้องการการจัดการที่ ละเอียดอ่อนมากๆ และก็ต้องอาศัยความเข้าใจในมุมมองที่มันต่างกันสุดๆ ของทั้งสองฝ่ายเลย
ถูกต้องเลยค่ะ ถ้าให้สรุปแก่นของความขัดแย้งที่เห็นในเวทีนี้นะคะ ก็คงหนีไม่พ้นเรื่องการอ้างกรรมสิทธิ์เหนือพื้นที่ทับซ้อน การตีความประวัติศาสตร์ การเข้ามาตั้งถิ่นฐาน การให้ความช่วยเหลือในอดีตที่มันต่างกัน ประเด็นการปฏิบัติต่อเชลยศึก และที่สำคัญคือความเห็นที่ไม่ตรงกันเลยเกี่ยวกับช่องทางหรือเวทีที่เหมาะสมที่สุดในการแก้ปัญหา ว่าควรจะเน้นที่กลไกสองฝ่าย หรือสามารถใช้เวทีระหว่างประเทศเข้ามาได้มากน้อยแค่ไหน
ครับก็เป็นสถานการณ์ที่คงต้องติดตามดูกันต่อไปอย่างใกล้ชิดเลยนะครับ ก่อนจะจากกันวันนี้มีประเด็นทิ้งท้ายให้ลองคิดกันดูครับ ซึ่งก็ต่อยอดมาจากที่เราคุยกันนี่แหละ ในโลกยุคปัจจุบันที่ข้อมูลข่าวสารมันไปเร็วมาก การที่ประเทศเพื่อนบ้านเลือกใช้เวทีระหว่างประเทศ เป็นเหมือนเวทีสาธารณะในการนำเสนอข้อพิพาทข้อกล่าวหา แทนที่จะจำกัดอยู่แค่ในการเจรจาสองฝ่ายเนี่ย มันสร้างความท้าทายอะไรใหม่ๆ ในการบริหารจัดการความสัมพันธ์ระหว่างประเทศบ้างครับ และมันส่งผลต่อโอกาสในการหาทางออกที่ยั่งยืนของปัญหาเหล่านั้นยังไง หรืออีกมุมหนึ่งคือ เมื่อการอ้างสิทธิทางประวัติศาสตร์ ถูกนำมาใช้เป็นเครื่องมือในข้อพิพาทปัจจุบันเนี่ย อะไรคือความยากลำบากที่สุดในการตรวจสอบ ประเมินน้ำหนักของคำกล่าวอ้างเหล่านั้น เพื่อจะนำไปสู่ความเข้าใจร่วมกันได้ ลองนำไปขบคิดกันต่อดูนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ